กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของเสือลงทุนนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะมาติดตามกันกับก้าวกระโดดของยักษ์ใหญ่ของทูน่า
อืม
ตัวใหญ่ของโลกเลยนะคะแต่ว่าสัญชาติไทยอันนี้ต้องบอกเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ
อืม ครับ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆอืม
กับไทยยูเนียนกรุ๊ปนั่นเอง
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่า ต้นปีมานี้เนี่ยได้มีการประกาศถึงการเติบโตรอบใหม่เป็นแผน 5 ปี
อืม
นะคะ ซึ่งก็ได้ประกาศกันมานักลงทุนน่าจะได้ติดตามข่าวกันด้วยใช่ไหมคะพี่ป๋องคะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นก้าวกระโดดสำคัญจริงๆนะฮะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจ
อืม
ในหมวดอาหารในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ประสบปัญหาหลายอย่าง
ค่ะ
การเติบโตก็เริ่มชะลอตัวลง
ใช
นะค่รับคราวนี้ผมคิดว่าปีที่แล้วเนี่ยคงเป็นปีที่น่าจะจบในทุกเรื่องแล้วล่ะในเชิงของปัญหาต่างๆเราไม่พูดถึงแล้วกันเนาะเราไปถึงอนาคตก็คือแผน5ปีนะฮะปี2563นะฮะที่ทาง
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม
ไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะมียอดขายเนี่ยประมาณ 8,000 ล้านเหรียญ
อืม
อืม
วันนี้ทีน่าได้ไปเก็บเสียงสัมภาษณ์มาค่ะจาก
อืมอืม
CEO ของไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยนะคะว่าเขามีวิสัยทัศน์อย่างไรกับการเติบโตแบบก้าวกระโดดครั้งนี้
ครับ
และส่วนของงานวิจัยและพัฒนารวมถึงนวัตกรรมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ที่จะมาเป็นตัวช่วยในการเติบโตนั้นจะมาจากมิติไหนอย่างไรกันบ้าง
อืม อืม อืม
เดี๋ยวชวนพี่ป๋องและคุณผู้ชมไปฟังพร้อมๆกัน
ดีครับ
ไปติดตามกันเลยค่ะ
ผมคิดว่า นวัตกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับอนาคตของอุตสาหกรรมของเรา เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าในอดีตเนี่ยประเทศไทยเนี่ยใช้ ความสามารถในเรื่องของแรงงานเป็นหลักในช่วง เกือบ 30-40 ปีที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศที่มีค่าแรงที่ถูกที่สุดอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ย ผู้บริโภคทั่วโลกเนี่ยมี การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสนิยมความต้องการที่เขาค้นหาจากสินค้าที่มีอยู่ในตลาดเนี่ย นวัตกรรมเนี่ยมีความจำเป็นเนื่องจากต้องการสร้างสิ่งแปลกใหม่ให้สู่ การตลาดให้มากขึ้นนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของการแข่งขันนวัตกรรมจะเป็นตัวที่จะสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้กับบริษัทในการที่จะมีความแตกต่างจากคู่แข่งของเรา นะครับซึ่งบริษัทของเราเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาคมเมื่อปี 2557 เราได้มีการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมนะครับหรือเรียกว่า Global Innovation Incubator ขึ้น นะครับนะภายในสถาน ที่ของมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็ในช่วง 15 เดือนที่ผ่านมาณปัจจุบันเนี่ยเรามีนักวิทยาศาสตร์กว่า 70 คนที่ช่วยงานเราในศูนย์นี้ ในการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรมนี้เนี่ยจะแตกต่างจาก R&D ในอดีต R&D ในอดีตเนี่ยจะเป็นการเน้นในเรื่องของการพัฒนาสินค้าทางด้านรสชาติ
อืม
แต่ศูนย์นวัตกรรมของเราเนี่ยจะเป็นการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมาในการพัฒนา
ค่ะ
จุดมุ่งหมายเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมที่เป็น breakthrough ไม่ว่าจะเป็น
อืม
product ก็ดีหรือเทคโนโลยีก็ดี
ค่ะ
จะต้องเป็นไอเดียที่เราจะต้องสามารถจด ทะเบียนลิขสิทธิ์ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะทำให้เกิดขึ้น
อืม ค่ะ แล้วในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จไปกี่ Product กันแล้วบ้างคะแล้วเราจะได้มีโอกาสเห็นกันในตลาดบ้านเราหรือว่าตลาดต่างประเทศเป็นหลักคะ
ครับ เราคงจะเริ่มที่ ยุโรป
ค่ะ
แล้วก็อเมริกาเป็นหลักนะครับ สินค้าเนี่ยที่เราจะออกเนี่ยเริ่มต้นเลยก็คงจะเป็นในช่วงไตรมาส 4 ปีนี้
ค่ะ
<coughs> แล้วก็จะเยอะขึ้นในปี 2017 ในปีหน้านี้มากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
เพราะว่า ช่วง 15 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงของการ ระดมสมองคิดในเรื่องของคอนเซปต์ในเรื่องไอเดีย ในเรื่องของเทคโนโลยีโนว์ฮาวณปัจจุบันเนี่ยได้เข้ามาสู่ใน
ค่ะ
stage ที่เราต้องการจะ launch แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมตัวการทำตลาดนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของนอกจาก ผลิตภัณฑ์แล้วเรายังมีนวัตกรรมทางด้านของขบวนการผลิต ซึ่งเราก็น่าจะได้เห็นภายในครึ่งปีหลังนี้เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าสิ่งที่เราคิดเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะนำให้บริษัทของเราเนี่ยก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่ง
นี่แหละค่ะคือวิสัยทัศน์นะคะของคุณธีรพงศ์นะคะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากไทยยูเนียนกรุ๊ปนั่นเอง
ครับ
นอกจากการเติบโตใน 2 ประเด็นใน 2 มิติแล้วว่าจะเติบโตจากของเดิมที่มีอยู่เนี่ยแหละนะคะแต่ว่าใช้ในเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาลดต้นทุนในการผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในผลิตภัณฑ์เดิมๆ
อืม เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่านะคะกับอีกมิติหนึ่งก็คือคิดค้นหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ
อืม อืม
ให้มาตอบโจทย์นะคะกับบรรดาผู้บริโภคทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้น่าสนใจมากโดย GII นะคะจะมีบทบาทมากเลยในส่วนที่เข้ามาช่วยเติมเต็มในมิติตรงนี้แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าในมุมของนักลงทุนเองค่ะพี่ป๋องถ้าพูดถึงตัวของ
ครับ อืมอืม อืม ครับ
TU หรือว่าไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ย
อืม อืม
อีกหนึ่งมิติของการเติบโตที่เขาใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือมาหลายปีต่อเนื่องนั่นก็คือเรื่องของ
อืมอืมอืม การควบรวมกิจการ
การควบรวมกิจการ
การซื้อกิจการ
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่
นะ
organic growth อย่างเดียวแต่เป็นมิติของ
อืมอืม
inorganic growth ด้วย
ครับ
และดีลแต่ละดีลสุดยอด
ใช่จริงๆจริงๆผมคิดว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่คุ้นเคยกับบริษัท
ใหญ่ๆทั้งนั้น ค่ะ
ของไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยจะทราบดีว่า ตลอดเวลาเนี่ยมีการซื้อกิจการตลอดแล้วก็กระจายไปในหลายๆประเทศในหลายภูมิภาคเพื่อไปเรียกว่าได้รับผลประโยชน์จากการเติบโตเพราะต้องเข้าใจว่าการเติบโตในโลกนี้ไม่ได้เท่ากัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ พฤติกรรมก็ไม่เหมือนกันการบริโภคก็ไม่เหมือนกัน
อืม
นะฮะมีทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศที่เขาเรียกว่ากำลังพัฒนาหรือประเทศเกิดใหม่นะผมเห็นว่าในอดีตจริงๆแล้ว
ค่ะ อา
TU เนี่ยจริงๆส่วนใหญ่อยู่ในประเทศพัฒนาแล้ว
ค่ะ
นะผมคิดว่าก้าวต่อไปเนี่ยเขาอาจจะเริ่มมองในเชิงของประเทศที่กำลังพัฒนามากขึ้น
อืม อืม
ซึ่งการเติบโตคงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า
ค่ะ
แต่ว่ารูปแบบของสินค้าก็อาจจะเปลี่ยนไป
อืม
แล้วก็เราเห็นชัดเจนว่าในอดีตเนี่ย ทาง TU เองเนี่ยก็ พยายามที่จะไปควบรวมกิจการ
อืม
ธุรกิจที่เป็นด้านของอาหารหรือว่าแบรนด์
ค่ะ อา
นะซึ่งแน่นอนก็คือจะได้เรื่องของมูลค่าเพิ่มนะเพราะว่าการ ราคาสินค้าที่เป็นอาหารเนี่ย
ค่ะ
หรือว่ามีแบรนด์เนี่ยก็จะสูง
อืม
มี margin ที่ดีกว่าสินค้าที่เป็นวัตถุดิบนะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่เราเห็นมาตลอด
อืม ซึ่งแน่นอนนะคะว่ากลยุทธ์นี้ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่จะทำให้การเติบโตสู่เป้าหมายระดับ 8,000 ล้านเหรียญในอีก 5 ปีข้างหน้าเป็นจริงได้ก็คือการโตแบบ
อืมอืม
inorganic growth หรือว่าโตแบบการซื้อกิจการนั่นเอง
อืมอืม
วันนี้นะคะคุณธีรพงศ์จะมีมุมมองแล้วก็วิสัยทัศน์ในการวางเป้าหมายการเติบโตแบบการควบรวมกิจการในมิติไหนยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันต่อดีกว่าเชิญรับฟังเลยค่ะ
อืม ครับ
การควบรวมกิจการเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ยุทธศาสตร์ แล้วก็เป็นกลยุทธ์การเติบโตของบริษัทมาตลอดนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเราได้มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาในช่วง ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเราทำการลงทุนไปหลาย transaction ทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบริษัท
ค่ะ
King Oscar ซึ่งเป็นบริษัททางด้านซาดีนชั้นนำที่นอร์เวย์
ค่ะ
เราก็ได้ซื้อเข้ามาในปีที่แล้ว บริษัทอีกหนึ่งบริษัทชื่อว่า Mer Alliance ก็เป็นผู้ผลิตชั้นนำในส่วนของ Smoked Salmon แล้วก็ได้ซื้อมาฐานอยู่ที่ฝรั่งเศสในปีที่แล้ว
ค่ะ อืม
นอกเหนือจากนั้นแล้วเราก็ยังมีซื้อบริษัท Orion Seafood ที่แคนาดา ซึ่งเป็นผู้นำทางด้านธุรกิจ
ค่ะ
สินค้า lobster นะครับ
อืม
ในต้นปีนี้เนี่ยเราก็ยังได้มีการซื้อกิจการที่เยอรมัน ก็คือบริษัทที่ชื่อว่า
ค่ะ
Rügen Fisch ก็ซึ่งเป็นบริษัทอาหารทะเลอันดับหนึ่งนะครับในประเทศเยอรมัน
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่า เราได้ทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จากนี้ไปจนถึงปี 2020 เนี่ยเราก็ยังคาดหวังว่าเราจะทำอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ซึ่งถ้าดูในแง่ของสถานะการเงินของเราเนี่ยเราก็มีความพร้อมค่อนข้างมากนะครับณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
net debt to equity ของเราก็อยู่ที่ระดับ 0.75 เท่าเท่านั้น
อืม
นะครับ ซึ่งเรายังมี room ที่เพียงพอที่จะสามารถดำเนินการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องต่อไป
ค่ะ อืม
ธุรกิจที่เราสนใจก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังคงอยู่ในกลุ่มของธุรกิจอาหารทะเล
ค่ะ
เรายังมองเห็นโอกาสอย่าง ต่อเนื่องแล้วก็ยังมีอีกมากนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาในยุโรป แล้วก็ในภูมิภาคตะวันออกกลางเอเชียทั้งหลายเนี่ยยังมีเรายังเชื่อว่ายังมีโอกาสอีกมากทีเดียว
ค่ะ เรามีการตั้งเป้าหมายไว้ไหมคะว่าในแต่ละปีนั้นเราจะมีการลงทุนในลักษณะของการเข้าซื้อกิจการเนี่ยในลักษณะไหนบ้าง
คือจากเป้าหมาย 2020 ของเราที่เราจะต้องการจะมีรายได้ที่
ค่ะ
8,000 ล้านเหรียญเนี่ยเราต้องมีรายได้ที่มาจากการซื้อกิจการเนี่ยอย่างน้อย 1.5 พันล้านเหรียญ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายของเราจากนี้ไปอีก
ค่ะ
5 ปี
อืม และนี่แหละค่ะก็คือการเติบโตหลังจากนี้นะคะสำหรับไทยยูเนียนกรุ๊ปนั่นเอง ถือว่าสำหรับนักลงทุนเองถ้าเราอยากมองไปยาวๆ อยากคว้าโอกาสการลงทุนในกลุ่มธุรกิจ
ครับ
ลักษณะที่เป็นอาหารแล้วก็สินค้าเกษตรแปรรูปแบบนี้
อืม
มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ต้องหันมามองแล้วก็ศึกษาพอสมควร
ใช่อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องของการ ได้ผลประโยชน์จากเรื่องกลยุทธ์ด้วยเพราะว่าการเติบโตการซื้อกิจการการขยายกิจการไปใน
ค่ะ
กลุ่มประเทศใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือโอกาสใหม่ๆ
อืม
ซึ่งจะมาต่อยอดฐานของธุรกิจเดิมที่มีอยู่นะครับแต่ที่สำคัญผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยสิ่งที่ต้องจับตามากๆก็คงจะเป็นเรื่องของ
ใช่
innovation นี่แหละเพราะว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างการเติบโตได้
ค่ะ อืม
อย่างมีนัยสำคัญ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรมมันเป็นเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของ
อืม
สิ่งที่มีอยู่นะเราไม่ต้องไปทำอะไรใหม่เราใช้วัตถุดิบที่มีอยู่เท่าที่ฟังดูเนี่ย
ค่ะ อา
ต่อยอดเพิ่มมูลค่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ความเสี่ยงน้อย
ใช่
นะฮะต้องไม่ลืมนะฮะการไปซื้อกิจการการไปขยายกิจการใช้เงินเนี่ย
อืม เยอะ
ค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในมิติของการใช้ ผลิตภัณฑ์เดิมหรือวัตถุดิบเดิมที่มีอยู่แล้วมาต่อยอดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยอันเนี้ยน่าสนใจแล้วก็น่าจับตามากแล้วก็ตรงกับธีมของเราที่ตลอดทั้งเดือนนี้เรามุ่งเน้นในการนำเสนอ
อืม อืม
Food and Farm Innovation นะ
ใช่แล้วครับ
อันนี้เราจะลงไป Under the Sea ด้วยนะคะว่าเขามี innovation ยังไงจากทูน่าสัปดาห์หน้าทีน่าพี่ป๋องแล้วก็พี่อตินะคะจะมาบุกกันสำหรับตัวของศูนย์
อ่า
GII
โอ้มาที่หัวใจเขาเลยเนาะ
ของทางไทยยูเนียนกรุ๊ปถูกต้องเลยค่ะเขาทำงานกันยังไงมีนวัตกรรมในมิติไหนออกมาบ้างแล้วนวัตกรรมตรงนี้จะแปลงร่างกลับมาเป็นการเติบโตของไทยยูเนียนกรุ๊ปหลังจากนี้
อืม อืม
ได้อย่างก้าวกระโดดอย่างไรต้องติดตามกันเลยแต่ว่าช่วงหน้าพี่อติเขารออยู่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปไหนใครอยากลงทุนแล้วก็อยากจับจังหวะไปด้วยบริหารความเสี่ยงไปด้วยนะคะเอาหุ้นอาหารเป็นตัวหลักก็ได้นะน่าจะมีทางเลือกอยู่เหมือนกันในช่วงตลาดภาวะผันผวนแบบนี้
อืม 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 อ่าเดี๋ยวต้อง ไปถามเขาดูเขาจะทำยังไง
ถูกต้องเลยค่ะอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันในช่วงของ Tiger Trade ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องแลบอันนี้ถือเป็นห้องแลบไหมคะดร.นัทคะ
ใช่ครับใช่ครับ
กำลังทำอะไรกันอยู่คะอันนี้
ครับอันนี้เป็น lab DNA นะครับ เพราะฉะนั้นเราดู
อืม
พันธุกรรมของปลาทูน่าหรือ DNA ก็ได้นะครับ
อืม
นั้น การดูพันธุกรรมเนี่ยเป็นครั้งแรกต้องว่าครั้งแรกของโลกก็ได้ที่เราสามารถจะ identify
ค่ะ
ว่าปลาทูน่าจริงๆแล้วมันมีหลายพันธุ์มากนะครับ
อืมอืมอืม
ว่าแต่ละพันธุ์แต่ละหน้าน้ำเนี่ยมีความแตกต่างทางพันธุกรรมยังไง
ค่ะ อ่า
ซึ่งในอนาคตเราสามารถที่จะ ทำความเข้าใจได้ว่าปลาในกระป๋องเนี้ยมันถูกต้องไหมว่ามี traceability ว่าเป็นปลาอย่างวันนี้น้องกำลังทำ Pacific Ocean Skipjack
ค่ะ
ใช่หรือไม่ใช่
อ
นะครับเพราะนั้นเราสามารถจะแยกได้เลย
ืม อ่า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 
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของโลกที่เราสามารถจะ
อ่า
identify
อ่า
DNA barcoding ได้
คือนั่นหมายความว่าสมมุติว่าต่อไปเนี้ยมันมีการ process ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องเรารู้เลยว่ามันปลาจากที่ไหนมาจากน่านน้ำไหน
ใช่ ใช่ สมมติ ใช่สมมุติว่า
ใช่สายพันธุ์ที่ถูกต้องหรือเปล่า
ใช่มีการปนเปื้อนมาไหม
อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครโยนปลากระป๋องมาให้ผมหนึ่งกระป๋องเนี่ย
ค่ะ
ผมหวังว่าน้องก็ทำได้ น้องเขาก็สามารถจะแยกได้เลยว่า DNA ตัวนี้คือปลาที่นี่
ค่ะ อา
นะครับ Pacific Ocean หรือ Indian Ocean นะครับเป็น
ค่ะ
แหล่งมาจากไหน
skipjack หรือเปล่าหรือเป็น Yellowfin เพราะพอลงในกระป๋องแล้วมันดูอาจจะไม่แตกต่างเท่าไหร่
อื มๆ อืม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 คือในมุมของผู้บริโภคอาจจะรู้สึกว่าอ้าวก็ในเมื่อมันไม่แตกต่างมันก็แล้วจะแยกทำไมแต่ว่าในมุมของผู้ประกอบการเองเนี่ย
นะครับอันนี้ สำคัญมากครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเราบริษัทที่มีความ
มันสำคัญมาก
responsible กับ ต้องบอกว่าทรัพยากรนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้ไปจับปลาทูน่าในแหล่งหน้าน้ำที่ปลาทูน่าเนี่ยลดน้อยลงเลยเหลือน้อยแล้ว
ค่ะ อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราไม่จับนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทเราจะไม่ซื้อปลาทูน่าจากที่แหล่งที่อาจจะบอกว่ามีปลาอยู่ระดับน้อยเพราะฉะนั้นเราก็แน่ใจว่าปลาเขาส่งมาเนี่ยถูกต้องไหม
ค่ะ อืม อืม ค่ะอา
นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีส่งมาแช่แข็งมาแล้วเราไม่รู้ไง
อืมใช่
นะครับ แต่พอเราตรวจเองอ้าวไหนบอกว่ามาจากแปซิฟิกแต่ใน test มันไม่ใช่อะไรเงี้ยนะครับ
อืม อานี่คือการตอบโจทย์การเติบโตแบบยั่งยืนจริงๆคือทำให้ทุกอย่างมัน
นะครับ
sustain ไปด้วยกัน
สิ่งแวดล้อมด้วยเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ
เราต้อง รับผิดชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่ง
อา
ถามว่าทำได้ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากออกมาในกระป๋องแล้วมันถูกต้มแล้วนะครับแล้วยังตรวจได้นะ
ค่ะ อาใช่ๆอาๆอ
แต่ว่าเก่งมากนะครับ
ที่ผ่านมาเคยมีตรวจแล้วเจอว่ามันไม่ใช่
า
เรายังไม่มีการตรวจนะครับ
จากแหล่งเขาอ่ะ
อันนี้เป็นการ
เริ่ม
เริ่มในการว่าทำได้หรือเปล่า
เริ่ม project อืม
ตอนนี้ทำได้แล้วนะครับนั้นเราก็ต้องการเก็บ
อาๆ
collect data ไปได้ว่ามันแม่นขนาดไหนกี่
ความแม่นยำขนาดไหน
อืม
เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะนั้นกำลังทำอยู่นะครับ
อืม อา
เพราะนั้น ณวันนี้เราก็ได้มาพอสมควรแล้วนะครับ
ค่ะ
น่าตื่นเต้น
โอ้โฮ
น้องเขาคิดว่าน่าจะเขียน เป็น publication ออกมาได้ในไม่นานนี้นะครับก็จะเป็นต้องบอกเป็น
ว้าวโอ้โฮ เป็นผลงานของคนไทยอะนักวิทยาศาสตร์ชาวไทยใช่ไหมคะอืม
ผลงาน ใช่นะคนไทยแล้วก็ต้องบอกเป็นผลงานแรก ๆ ของศูนย์ที่ออกมาในต้องบอกเป็นผลงานที่เราเปิดเผยนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เพื่อให้เห็นทุกคนเขาจะมาเรียนรู้ได้นะครับ
อืม
เพื่อป้องกันทำให้เป็นการ
อืม
fishery นะครับเป็นการยั่งยืนในอุตสาหกรรมเรานะครับ
ค่ะ อา คือเรียกว่าใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ก็จะได้ประโยชน์กันไปด้วยนะคะนี่คือผลงานอีกชิ้นหนึ่งที่ไทยยูเนียนกรุ๊ปเนี่ยมุ่งเน้นในการสร้างให้มีความภาคภูมิใจของนักวิทยาศาสตร์คนไทยด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับ ครับ
สุดยอดเลยสู้ๆนะคะพี่คะ <chuckles>